จุดอ่อนของครูก็คือ ครูมีคำพูดมากมาย แต่เวลาจะพูดแล้วมันพูดไม่ออก แล้วห้องนี้นี่เป็นห้องที่ พูดได้เต็มปากว่าครูเป็นคนสร้าง แต่ทีนี้ครูก็เป็นคนเลือกว่ามันไม่ใช่แนวของครู แนวของครูคือแนวโลโซ แนวของเด็กที่ด้อยโอกาส แนวของเด็กที่พยายามไขว่คว้าหาโอกาส แต่ว่า ไม่มีคนหยิบยื่นให้ นี่คือสิ่งที่ครูแคร์ และสิ่งที่ครูจะต้อง ทำเพื่อนักเรียนเสมอ นะคะ หลายครั้งที่ครู ทุกเช้าสังเกตว่า ครูจะยื่นหน้าไปดู เป็นยังไงบ้าง ครูก็อยากจะเจอวันที่ครูจะมีรอยยิ้มให้พวกเรา แล้วก็ดูห้องเรียนที่สะอาดเหมือนที่เพื่อนๆพูด แล้วก็วันที่ครูจะพูดได้น้อยที่สุดเวลาที่ครูจะบอกนักเรียนว่าให้ทำไอ้นั่นไอ้นี่นะ ให้ยกโต๊ะให้เก้าอี้นะ ให้เก็บหนังสือหนังหานะ ให้อะไรนะ แต่นักเรียนว่าวันนั้นเนี่ยมันจะมีไหม มันจะมีสมกับที่ครูทุ่มเทให้นักเรียนไหม จะมีไหมคะ รอคอยนะคะ รอคอยอาจจะช้าไป แต่ครูก็รอคอยด้วยความหวัง การสร้างจิตสำนึกเป็นสิ่งที่ยากที่จะทำ เป็นสิ่งที่ยากแต่ทุกคนจะต้องสร้างเพื่ออะไร เพื่อสร้างให้เราเป็นทรัพยากรที่ดี เป็นบุคคลที่ดี ดีเพื่อตัวเราเอง คนดีเท่านั้นที่จะอยู่ในสังคมนี้ได้ คนดีเท่านั้นที่จะยืนหยัด ที่จะต่อสู้ได้ แล้วก็ขอให้นักเรียนรู้จักแยกความดีความชั่ว ความควรไม่ควร อย่างเช่นหัวหน้าพูดว่า ขอให้เสมอต้นเสมอปลาย หัวหน้าคิดดูว่าเพื่อนเราเสมอต้นกับปลายนี่ครูไม่อยากให้มันเหมือนกันนะ เพราะต้นของเพื่อนเราเป็นยังไงคะ ไม่อยากให้เป็นจริงๆ อยากให้เป็นเริ่มต้นการเป็น 4/3 เทอมแรกกับเทอมที่2 และม.5 ม.6 นักเรียนจะต้อง พัฒนาขึ้นนะคะ พัฒนาขึ้น ไม่ คนไหนที่พัฒนาทางสมองกิฟเต็ดเลิศทางปัญญาได้ก็พัฒนาต่อไป เรื่อยๆ คนไหนที่พัฒนา ได้อย่างช้าๆ ก็ไม่เป็นไร ครูชอบพูดเสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นไร ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีปัญหา ปัญหามันเกิดขึ้นได้เสมอ ทำใจรับมัน แล้วก็รอคอยมัน คนที่ไม่เก่งในวันนี้หนูอาจจะเก่งในอนาคตก็ได้ แต่ทุกวันหนูอย่าปล่อยให้มันผ่านไป หนูจะต้องพยายามทำมันให้ได้ มันจะช้าก็ช่าง ขอให้ทุกคน มีกำลังใจ แล้วก็ อยากจะให้ทุกคนได้พัฒนาตัวเอง เพราะว่านักเรียนคิดดูว่า โอกาสของคนมีไม่มากนัก เมื่อโอกาสมาอย่าให้วันเวลามันผ่านไป เหมือนกับที่คุณครูพยายามผลักดันโครงการทุกโครงการให้นักเรียน นักเรียนรู้ไหมว่าโครงการนี้แม้แต่อาจารย์อำนาจก็ไม่โทรศัพท์หาครู เพราะโรงเรียนยังไม่อนุญาตให้เบิกเงิน ยังไม่อนุญาตเลย อาจารย์อำนาจก็ไม่รู้จะหลับตาคิดว่าครูนุชพาเด็กไปได้ยังไง อะไรประมาณนั้นเป็นต้น นะคะผอ.ก็พูดแล้วพูดอีก จะพัฒนาเรา ให้เราเก่ง เราเก่งก็คือยัดทางวิชาการให้เราอย่างเดียว เราจะต้องเก่ง เราจะต้องเอา เก่งทาง ภาษาจีนคือเอาใครมานะ เอาขงจื้อมาสอน ขงจื้อมาสอน ขงจื้อนั้น เขาไม่ได้ภาษาไทยเลย พอเขามาสอน เขาได้เงินรัฐบาลไทยจ่ายเขาคนละหมื่น ในขณะที่เขามาเอาเงินเราโรงเรียนเราอีกคนละหมื่น ใครควรเราว่าคุณครูหลิงคุณครูกี้เป็นครูที่ดีที่สุดกว่าที่เราจะเลือกเอาครูขงจื้อ เพราะคุณครูได้ภาษาไทย คุณครูรู้วัฒนธรรมไทย ในขณะที่ครูขงจื้อนะเขาบินมาแล้วเขาก็บินกลับ ประมาณนั้นเป็นต้น ผอ.บอกครูว่า จะต้องสอนเด็กให้เข้มนะมาค่าย ไม่ใช่ไปเที่ยวนะ ครูก็บอกว่าไม่ใช่ไปเที่ยว ไม่ใช่ไปเที่ยว แต่ครูก็บอกนักเรียนว่าครูจะพาไปเที่ยว แล้วไม่ต้องบอกใครๆนะว่าพาไปเที่ยวยกเว้นผู้ปกครอง เพราะว่า นอกจากการเรียนรู้ ทางวิชาการแล้วสิ่งที่นักเรียนจะได้ก็คืออะไรคะ ไปพร้อมๆกันก็คือประสบการณ์ชีวิต ประสบการณ์ในการเดินทาง ประสบการณ์ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิตเรา ล้วนแต่เป็นประสบการณ์ทั้งนั้น ซึ่งเราหาไม่ได้ แต่ประสบการณ์ทางวิชาการมันหาได้ง่าย โรงเรียนเราจัดให้ แต่ประสบการณ์อย่างนี้มันน้อยนักที่เราจะมีโอกาส แม้ว่าวันนี้เราเสี่ยง เพื่อนเราเกือบประสบอุบัติเหตุไปมากกว่านั้น แต่เดชะบุญคุ้มครองที่คุณพระคุณเจ้าก็คุ้มครองความดีของพวกเราทุกคน นะคะ ถ้าไม่ได้พี่ม่วยดึงมือเพื่อนไว้ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเราจะตกอีท่าไหน คุณหมอเขาเทสดูแล้วว่าโอเค จับมือจับไม้เพื่อนยื่นแขนยื่นขา เอามือกดสมองเพื่อนแล้วว่าสมองไม่บุบกะโหลกไม่ร้าว คอเพื่อนก็คิดว่าคอเคล็ดคงจะคอ หักคอเคลื่อนอะไรก็ทดสอบแล้วว่าไม่เป็นไรแต่เราก็ต้องเฝ้าระวังเพื่อนตลอดเวลาถ้าเกิดมีอะไรรถเรา พร้อมที่จะพาเพื่อนเข้าโรงพยาบาลได้แต่ครูก็มั่นใจในน้ำหมักป้าเช้งของครู เพราะขนาดครูพาเขาไปโรงพยาบาลนะ หมอเขาไม่ฉีดยานะเอ็กซเรย์เขาก็ไม่เอ็กซเรย์เพราะว่าเขาบอกว่าเอ็กซเรย์ก็ไม่เห็นอะไร ฉีดยามันก็กุมมันยามันกุมคือมันทำให้ไม่รู้อาการเพื่อน ถ้าเพื่อนมีอะไรผิดปกติก็ให้เลือดมันออกมาเลยก็ให้เพื่อนปวดอย่างหนักไปเลยเขาไม่ฉีดเขาไม่รักษาแต่ยาป้าเช้งคุณครูนี่ จริงๆ ครูศรัทธามากเพราะว่าครูพารุ่นพี่ๆเข้าไปสอบเพชรยอดมงกุฎที่กรุงเทพแล้วป้าเช้งเขาเป็นผู้ใหญ่ใจดีบริจาคเงินปีละ3 ล้านเพื่อที่จัดสอบภาษาอังกฤษ แล้วก็เขาก็บอกสูตรพวกครูทำครูก็คิดว่าเวลาครูปลดเกษียณครูจะเอามาใช้ ทีนี้ บ้านครูทำแล้ว3 ปีครูก็กินทุกวันถึงมีเรี่ยวมีแรงด่านักเรียน ทีนี้เราแต่ว่าของป้าเช้งเขาทำมา20 ปีเขาขายขวดเล็กๆในขวดละ 1,000 บาทก่อนมานี่ครูก็คิดอยู่ในใจว่า ขวดละ1,000 บาทฉันหมดเผื่อเกิดอะไรขึ้นกับฉันกับนักเรียนฉันจะมีอะไรช่วยเพราะครูไม่ชอบหมอชีวิตครูจะไม่มียาเลยครูจะไม่กินยาครูจะไม่ฉีดยาครูเป็นอะไรครูจะ ธรรมชาติบำบัดลูกเดียว แฟนครูก็อุตส่าห์พาครูไปร้อยเอ็ดเพราะเขามีสาขาขายน้ำหมักป้าเช้งที่ร้อยเอ็ดแล้วก็ได้ใช้จริงๆครูก็ดีใจที่เปิดดูหัวเพื่อนแล้วมันไม่มีแผลมันจะมีเฉพาะรอยของหินเท่านั้น ก็เอาน้ำหมักป้าเช้งราดไป ก็เอาน้ำหมักป้าเช้งให้เพื่อนดื่ม ดื่มแล้วดื่มอีก ก็สบายใจขึ้นเพราะว่าขนาดหมอยังไม่กล้าฉีดยาเลยแต่ป้าเช้งไม่ได้ห้ามก็ขอภาวนาว่าให้เพื่อนเราโอเคอย่าให้เพื่อนเราเป็นอะไรเพราะว่าถ้าเป็นอะไรนี่โคตรซวยเลย กูซวยมาก นะเพื่อนๆเราทุกคนล้อมรวมจิตใจกันภาวนาให้เพื่อนเราโอเค ให้เพื่อนเราโอเคแล้ว พรุ่งนี้เวลาเราข้ามชายแดนไปเราก็จะเพื่อนข้ามไปด้วยครูก็จะนั่งเฝ้าเขาที่ดิวตี้ฟรีเขาบอกว่าไปรอที่นั่นมันจะเย็นกว่ารอบนรถ เพื่อนเขาถ้านั่งดีกว่านอนสมรอเพื่อนมันจะได้สดชื่นเลือดลมจะได้ไหลประมาณนั้น เอาเพื่อนไปส่งก็จะบอกคุณพ่อคุณแม่เขาขอโทษคุณพ่อคุณแม่เขาแล้วเฝ้าระวังอาการเขาก็ขออย่าให้เขาเป็นอะไร ไม่เป็นเนาะ ไม่เป็นก็โชคดี แล้วทีนี้ ทุกช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันครูก็มีความสุขที่จะนั่งมอง ดูพวกเราได้ละลายพฤติกรรมกัน ครูรักพวกเธอตั้งแต่รักมากๆตั้งแต่พาพวกเธอไปปลูกป่า ไป CAS แล้วแหละเห็นไหมว่ากิจกรรมทำให้เราเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ทำให้เรารู้จักกันทำให้เรารู้จักความสามารถของกันและกัน แล้วเราจะปล่อยให้คืนวันนี้เป็นคืนที่เราจะนอนอยู่ห้องใครห้องมันเหรอ ครูมาครูก็ไม่ยอมครูก็เรียกคนนั้นคนนี้มาเรียกพี่เดียมาขนาดครูแก่แล้วครูยังไม่เหนื่อย ครูยังมีพลังครูยังอยากจะให้ทุกคนมานั่งล้อมวงกัน มีอะไรก็มาคุยกันมาเล่นกัน เพื่อนเราคุณนนท์ก็ใจร้อนคุณนนท์บอกว่า ช่วงเวลาที่เราจะนั่งคุยกันนี่มันมีน้อยนะครูที่จะรู้จักกันนี่ ผมอยากอยู่เงียบๆกับเพื่อนๆในห้องเพื่อที่จะคุยกันรู้จักกันเปิดอกกัน ครูก็บอกว่านนท์วันเวลาที่เธอว่างมันมีมากแต่มันเวลาอย่างนี้มันมีน้อย มันมีน้อยที่พ่อแม่เธอจะให้มามันมีน้อยที่คุณครูเขาจะกล้าจัดให้เธอ คุณครูโรงเรียนเขาเรียนนี้เขาไม่กล้าหรอกที่จะจัดให้เด็กๆไปไหนเขากลัวสารพัดกลัวนั่นกลัวนี่เกิดกับเด็กกลัวอะไรอะไรเกิดกับเด็กแล้วเป็นยังไงคะ ถ้าเกิดกับเด็กเขาก็เดือดร้อนสู้เข้ามาโรงเรียนแล้วเขากลับบ้านไม่ดีกว่า นักเรียนจำ CAS เราได้ไหม เรานั่นแหละไม่มีใครกล้าทำแต่คุณครูพาพี่ๆเราทำตั้งแต่ปี 47 พี่ๆเราที่เรียนภาษาอังกฤษโครงงาน เขาต้องออกชุมชนการออกชุมชนทำให้พี่ๆเราเป็นคนที่เก่งรู้จักตัวตนของตนเองรู้จักทำงานรู้จักแก้ปัญหา ทีนี้ ตอนที่โรงเรียนมาตรฐานสากลมาเข้าโรงเรียนเราเขาก็ยุบวิชาครูยุบเคยสอนมา 5-6 ปีเคยพาเด็กไปโครงงาน มายุบครูก็โกรธวิชาการ แต่เขาเห็นเป็นวิชา CAS เขาคิดว่าเป็นวิชาภาษาอังกฤษเขาก็จัดให้ครูสอน หมดเลยครูก็ไปแบ่งให้ครูคนนั้นคนนี้เขาถามว่าสอนยังไงครูก็บอกสอนไปโลดครูก็เข้าห้องสอนพวกเธอเหมือนกันด้วยความมาจากไหน ทำไมมาอยู่ที่นี่ มาอยู่แล้วน้อยเนื้อต่ำใจอะไรบ้างอยากให้เพื่อนๆช่วยอะไรบ้างเพื่อนช่วยดีแล้วบอกขอบคุณเพื่อน โอเค
ก็คือแบบว่า โรงเรียน Sarakham พิษเป็นโรงเรียนที่ ดิฉันใฝ่ฝันอยากเข้ามาตั้งแต่เด็กๆนะคะคือแบบว่า เออพอได้มาเข้าก็รู้สึกดีค่ะ แล้วก็ ได้อยู่ห้องกิฟต์ด้วยค่ะ แล้วก็ ดีค่ะ ก็ดีแค่
แกรู้สึกแย่ที่บางครั้งพวกฉันไม่ให้ความสนใจกับแก จะบอกว่าพวกฉันก็รู้สึกแย่ที่บางครั้งแกไม่ให้ความสนใจกับพวกฉันเลย พวกฉันไปเรียนที่อื่น แกไม่ไป มันก็เลยอาจจะทำให้เราไม่ค่อยสนิทกันขึ้น ในบางครั้งที่พวกฉันไปเข้าแถว แกไม่ไป ไม่ใช่ว่าฉันรังเกียจแก ไม่ใช่ว่าทุกคนรังเกียจแก แค่ทำไมเดียถึงไม่มา มันก็เลยไม่มีเวลาที่จะจับเขานั่งคุยกัน ฉันทุกคนบอกแก แต่แกไม่พร้อมที่จะเปิดใจ ฉันไม่แคร์หรอกว่าที่ฉันพูดออกไปแกจะโกรธไหม ที่ฉันพูดเพราะฉันเป็นห่วง ทุกคนอ่ะ แกฟังไว้ ไม่ได้เกลียดแกหรอก แค่ทุกคนทำไมเดียถึงไม่ทำตามบ้าง ลองดู ลองมาเริ่มต้นเทอมใหม่ดู ว่าเราจะไปด้วยกันได้ไหม เราจะเปิดใจให้กันด้วยได้ไหม แกอยู่ในห้องนี้ ฉันรู้ว่าแกไม่มีความสุข หรืออาจจะมีความสุขฉันก็ไม่รู้นะ ฉันหันไป เอาอีนี่มันนางไม่หนีอยู่ หันไปอีกเทียนึง เอาอีนี่มันไปแล้วมันไปใส่สู ต้องบอกเพื่อน มีอะไร แกบอกคนอื่นว่ามีอะไรให้เข้ามาคุยกับแก แต่แกเคยเปิดใจไหม อย่าพึ่งสิลืม ไม่ เดียจริงๆ ฉันถามหน่อย ในเนี้ย ใครเกลียดอีเดียเขาใส่บ้าง ฉันถามแค่นี้แหละ
กูเฉยมาก
กูความรู้สึกเขานะ เบื่อจัง อะไรทำไมมันไม่มากับฉันวะ ที่จะไปไหน เอาโทรหาอีเดียกันนะสูมันสิมากูบอมันจะไปออกคายบอมูบอกว่า มันอาบน้ำอยู่
โอ้ย
ฉันรู้ว่าแกโกรธที่พวกฉันไม่รอ
แต่
แต่
มึงดูเวลาด้วยค่ะ
แกต้องตรงต่อเวลาเดีย แกทำอะไรแกต้องไปกับพวกฉัน แล้วแกจะเป็นหนึ่งใน4/3ที่พวกฉันแคร์แก และแกก็ต้องแคร์พวกฉัน ต่อไปจะโกรธจะเกลียดกันฉันไม่สน แต่ฉันจะบอกทุกคนรักแก ลองมาเริ่มต้นกันใหม่ ลองมาเริ่มต้นทำด้วยกัน ไปไหนไปด้วยกัน ทำงานทำแบบ tag team แล้วฉันเชื่อเลย ในม.4 ไม่มีห้องไหนดีเท่า4/3อีกแล้ว เหมือนกัน
อย่าซีเรียสนะ เข้าใจไหม
กูรู้
ที่เพื่อนบอกเพื่อน โอเค
ว่ากลับบ้านไป มึงก็ร้องไห้ที่พวกกูไม่สนใจมึง
เออเวลาเดียไม่อยู่ห้องเนี้ยไม่ใช่แค่อุ้มเดพี่แบบเอ้าไอ้นี่ไปไหนไปทั้งห้องเดเออบอกเดียหน่อยอย่างนั้นอย่างนี้เดเขาเป็นห่วงทั้งห้องเดจริงๆก็รักเดียอยู่ตบมือเนี่ยรักไหม
หรือมึงจะปฏิเสธไหมว่ามึงไม่ได้ร้องไห้
รักไหมรักอีเดียไหม
เออเดียก็ปรับปรุงตัว